ห้วย สิตัดง่ายบ่ก็ไม่น่ะ
โอ้ย
เราสิเบิดแล้วก็วินแล้วเด้น่ะ
โอ้ยกินเราไปขอจากเพลงได้เอา
ฮะ
ขอจากเพลงร้องให้เพิ่นฟังจักคำมั้ย
เอาท่านบ่
แม่นตัวจัดให้จักบาทกันนะ
เอาก็เอา
เอาเอา
อืมจับถอดได้บ่ได้เนี่ย
อืม อ
มันคือเป็นืสั้นๆยังไงวะเนี่ยเนาะ
ม ร้องให้เพิ่นฟังตัวเนาะ สิตัดไปแล้วเนาะ
เท่านี่ก็ สอนคือคือผิดศอกผิดศีลก็กินน้ำเฮาคือเขา
อืม
เจ้านี่
กินซื่อนี่แหละ
เป็นยังไง
มันช้ำใจ
โอ
โอ้เป็นยังเราสู้ฟังไหม
้ถือไฟหักอกละหือ เดี๋ยวขอลองเพลงนี้ให้เจ้าฟังกันเลยอ่ะ
เอาเพื่อปลอบใจวะ
แมนแมนให้ไม่ไพ่ฟัง
เอาจากเพลงเนาะ โอ้
เอาจัดจัด
เอาเพลงไหนล่ะ
อ้ายตายเสียให้น้ำบ่
อ๋อก็
โอ้
บ่ขอถามเจ้าแม่อ้ายตายเสียให้น้ำบ่แม่
ให้ตายเสียน้ำบ่
เออเจ้าให้บ่เอา
ให้ตัว
โอ้เอาจัดจัดจัดนักอาจารย์นักดนตรี เธอคือคนที่ฉัน รักมาก ใจยังบ่อยากจาก น้องไปใส หูบ่นอคนดีชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ถึงตาย แต่น้องได้อีหลี ถึง น้องสิกลายเป็นของคนอื่น
เสียงไหม
อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บ ก็สิทนแม้น้องมองอ้ายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ
จะ จะ
หันตายก็
ไอ้
ย้อนน้องบ่ห่าง
เจ็ด
เฮ็ด
เอ้ย
อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆได้บ่น้อ
เฮ้ย
หันอ้ายตายสิให้นำบ่ ยามอ้ายท้อปอบบ่คนดีอยากถามน้องเบิ่งอีหลีสิให้นำบ่จะ
จะ
มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล อยู่บ่ ความคิดของคนก่อซอ น้องพ่อสิให้นำบ่ เอาละบัดเนี่ย
โอ้น้ำตาสีได้วะเสียงตกคือคือเด้อ
เนาะ เอฟซีถือใจเขาอย่างนี้
มาตรฐานมาเอา สุดยอดวะ
มาตรฐานมาตรฐานนี่
เปล่านะตัดไม่
มันจะคำแล้วนี่คำแล้วนะ
นี่คำแล้วบัดเนี่ย
เนาะ
คำแล้ว
ว่าได้เลย
นี่ละใกล้ๆนี่ละเอารถไป
อยู่โดนบ่ได้เนาะเดี๋ยวนี้ตัดบ่ได้เนาะ
แมนแมนแมนคำตัว